การประกวดธิดาเจ้าสวนลิ้นจี่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ยินดีต้อนรับสู่อำเภอแม่จันอันเงียบสงบและน่าหลงใหล ซึ่งตั้งอยู่ทิศเหนือของตัวจังหวัดเชียงรายประเทศไทย วันนี้เราเริ่มการเดินทางที่ผสมผสานความงามของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร กับเสน่ห์ของการประกวดธิดาเจ้าสวนลิ้นจี่ เข้าร่วมกับเรา ในขณะที่เราสำรวจว่างานพิเศษนี้ ส่งเสริมการประชาสัมพันธ์และนำเสนอมรดกอันยาวนานของการปลูกลิ้นจี่ในภูมิภาคที่มีเสน่ห์นี้ได้จะใด อำเภอแม่จันมีชื่อเสียงในด้านเป็นผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์และสภาพอากาศที่เหมาะสม ย่างฮือที่นี่เป็นแหล่งเพาะปลูกลิ้นจี่ ภูมิประเทศที่สวยงาม ความหลากหลายทางวัฒนธรรมและการต้อนรับที่อบอุ่นที่ดึงดูดนักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลก คืออยากมาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร อำเภอแม่จันบ่เพียงแต่มีความสวยงามทางธรรมชาติเต่าอั้น แต่ยังมีมรดกทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์แห่งตวย การประกวดธิดาเจ้าสวนลิ้นจี่ปีนี้ มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการประชาสัมพันธ์และแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและความทุ่มเทของเกษตรกรในการปลูกผลไม้แสนอร่อยเหล่านี้ เราต้องการให้ผู้เข้าชมเห็นคุณค่า และการทำสวนลิ้นจี่แบบยั่งยืนและเป็นสักขีพยานในความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างชุมชนกับผืนแผ่นดิน
สวัสดีค่ะ หมายเลขหนึ่ง น้องโอ นางสาวกุลกัญญาอาจอ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ปี สาม สาขาภาษาจีนเพื่อการค้าระหว่างประเทศ ฝากเป็นแรงอกแรงใจให้สาวน้อยบ้านผาแตกลูกหลานสาวแม่จันคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้า မင်္ဂလာပါ สบายดี 你好吗 Hi everyone หมายเลขสอง นางสาวณัฐกิตตาสิทธิราช น้องส้มโอ อายุ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยบูรพา ห้างหุ้นส่วนชิงหลงคอนสตรักชั่นส่งเข้าประกวดค่ะ วันนี้น้องส้มโอก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวงานเทศกาลลิ้นจี่และของดีจังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็หมุนเวียนรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรในท้องถิ่นค่ะ โดยสามารถที่จะนำลิ้นจี่นะคะ มาวางจำหน่ายได้ โดยที่ตั้งราคาได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ มาชมชิมช็อปกันนะเจ้า Good evening, everyone. My name is Natakita Sithirat. Now I'm studying for my bachelor's degree at the Faculties of Humanities and Social Sciences at the University of Burapha. Ladies and gentlemen, welcome to the Chiang Rai Lychee Festival twenty twenty-three. Thank you. ขอบคุณเจ้า
เมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ เมืองที่เพิ่มพูนดั่งการเกษตร เมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เมืองแห่งความทรงจำ เมืองแม่จัน ขอกราบสวัสดีคณะท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอแม่จันทุกท่านนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสาม นางสาวภัทรวดีสุขยอด ปัจจุบันอายุได้ สิบแปด ปี กำลังศึกษา มหาลัยวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเชียงราย และขอให้กรรมการได้โปรดเล็งเห็นถึงความสามารถ และขอให้พี่น้องชาวอำเภอแม่จันให้เป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะ ขอมาลัยให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย แล้วสาวงามตัวน้อยๆคนนี้จะไม่ลืม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้า นางสาวณัฐมนพาดา หมายเลขสี่จื่อเล่นจื่อน้องจุนเจือ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีเจ้า กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเจียงไฮ้สำนักวิชาการจัดการ สาขาธุรกิจการบินเจ้า Uh, Good evening, ladies and gentlemen. My name is Natamon Pada. I'm twenty years old. Now I'm studying at Mae Fah Luang University, Chiang Rai. If I was honored to be Tida Chao Suan of two thousand twenty-three tonight, I'll do my best to represent my own city where I was born and raised. And I will do my best to invite lots of foreigners to come visit my city, Chiang Rai. Thank you.
ครับสาวงามหมายเลขสี่ของเรานะครับ นางสาวณัฐมนพาดา กิ่งกาชาดอำเภอแม่จันส่งเข้าประกวดนะครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลขห้า นางสาวพีรพันธ์แก้วปานัน ชื่อพี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาเอกภาษาไทย เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้า หมายเลขเจ็ดน้องฮันนี่ นางสาวกายภาคนามแล อายุ สิบเจ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเอกวิทย์คณิต ดินภูเขาไฟภูผา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จังหวัดลพบุรี ผู้ส่งเข้าประกวดเจ้า ก่อนอื่น น้องฮันนี่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกภาคทุกส่วน ตีได้จัดงานเทศกาลลิ้นจี่และของดีจังหวัดเจียงไฮ้ตีได้จัดงานดีๆแบบนี้ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจของชาวสวนชาวไร่ของในอำเภอเจียงไฮ้นะเจ้า สุดท้ายนี้น้องฮันนี่ก็ต้องขอกำลังใจจากท่านคณะกรรมการ และพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน คือกำลังใจ นางงามหน้าไม้สาวน้อยหน้ามนต์คนแม่สาย ลูกหลานชาวเจียงไฮ้คนนี้ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิไลพร ยอดสิริกุล ชื่อเล่นน้องวิ อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สายการเรียนคหกรรม ขอขอบพระคุณท่านผอ.โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันและเพื่อนๆที่มาร่วมเป็นกำลังใจให้หนูในวันนี้ โรงเรียนหนูก็มีต้นลิ้นจี่หวานอร่อย ค่ะ ย้อชงกูลุ้มเบปั้นเชียเสงเล่ากูต้วนดาวรู้ยอหน้าคาเชียเสงชิงไรตัว นุ่งนอกูว่าเจ้าว่าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันตัวปาเชิงกากูวัวเจิ้งดาว
แม่จันนี่มีดีทุกแห่งหน ศูนย์รวมพลพืชพันธุ์ธัญญาหาร สิ่งเหล่านี้ตีมีมาอย่างช้านาน ลิ้นจีหวานให้ลูกหลานสืบต่อไป สวัสดีเจ้า หมายเลขเก้าน้องสุนีนางสาวสุนิสราอินตมากเจ้า ตอนนี้น้องสุนีอายุยี่สิบเอ็ดปีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงไฮ้คณะครุศาสตร์ สาขาเอกวิชาภาษาอังกฤษเจ้า จะได้จะได้แล้ววันนี้น้องสุนีก็ขอฝากท่านคณะกรรมการ และพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่จันทุกท่านช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยคนนี้ตัวนะเจ้า เพราะน้องเองในวันนี้ก็รู้สึกยินดีจัดนักเจ้า ที่ได้มารวมเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์งาน และเป็นอีกส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เจ้าอำเภอแม่จันของเฮาเจ้า ยินดีเจ้า
สวัสดีเจ้า น้องจื่อนางสาวประภาดาพรหมณี จื่อเล่นน้องกระจิบ อายุ สิบแปด ปี กำลังเข้าศึกษาตีคณะกายภาพบำบัด สาขากิจกรรมบำบัด มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดนครนายก ฝากเป็นกำลังใจให้น้องกระจิบคนนี้ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับสาวงามหมาย
การประกวดธิดาชาวสวนลิ้นจี่เป็นงานเฉลิมฉลองประจำปีที่บ่เพียงแต่ ยกย่องความงามและความสง่างามของผู้เข้าประกวดเต้าอั้น แต่ยังเน้นถึงความรู้และการมีส่วนร่วมในการทำสวนลิ้นจี่แหมตวย การประกวดธิดาชาวสวนลิ้นจี่ มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความสามารถหลายด้านของสาวงามจากชุมชน ในสวนเกษตรกรรม ผู้เข้าแข่งขันเหล่านี้แสดงถึงความสง่างาม ความเฉลียวฉลาด และความฮักที่มีต่อดินแดน ที่เป็นกำเนิดของภูมิภาคของเฮา เฮาหวังว่า จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และสร้าง ความตระหนักรู้เกี่ยวกับความสำคัญของอุตสาหกรรมลิ้นจี่ต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นของเฮาผ่านงานนี้ การเข้าร่วมการประกวดธิดาชาวสวนลิ้นจี่เป็นการเดินทางตีเหลือเจือ ยังให้เฮาได้เข้าใจและรู้สึกซาบซึ้งในความทุ่มเทอย่างหนักในการผลิตลิ้นจี่ การประกวดครั้งนี้บ่เพียงแต่เป็นการยกย่องความสวยงามเต่าอั้น แต่ยังให้เน้นถึงความสำคัญของเกษตรกรรมที่ยั่งยืน และเชื่อมโยงระหว่างชุมชนและผืนแผ่นดินของเฮา
นอกจากนี้ก็จะใจการประชาสัมพันธ์ด้วยการปลูกฝังให้เยาวชนเจ้า ถ้าเยาวชนฮู้จักสิ่งสิ่งนี้ ลิ้นจี่ของอำเภอแม่จันของเฮาและผลไม้ไทยของเฮาก็จะมาหายไปไหนเจ้า ด้านที่สองคือการสร้างเครือข่ายเจ้า นั่นก็คือการทำให้องค์กรของเฮาอยู่ในรูปแบบของสหกรณ์เจ้า เพราะว่าการจัดตั้งสหกรณ์จะทำให้ผลผลิตของเฮาสามารถกระจายออกไปได้อย่างกว้างขวางขึ้นเจ้า
การประกวด ธิดาเจ้าสวนลิ้นจี่เป็นเวทีส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของอำเภอแม่จัน เป็นการจัดแสดงมรดกทางวัฒนธรรมอันรุ่มรวยของภูมิภาค เปิดโอกาสให้ผู้เข้ามาได้เยือนได้สัมผัสกับนาฏศิลป์ไทยดนตรีและอาหารรสเลิศ การประกวดธิดาเจ้าสวนลิ้นจี่บ่เพียงแต่สร้างความสนใจให้กับการทำสวนลิ้นจี่ของเฮา แต่ยังเพิ่มการท่องเที่ยวในภูมิภาคของเฮาโตย ผู้เยี่ยมชมจะได้เห็นถึงความงามของภูมิภูมิประเทศของเฮาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการทำ ฟาร์มทำสวนลิ้นจี่แบบยั่งยืนและชิมลิ้นจี่แสนอร่อยที่เฮาปลูกด้วยความเอาใจใส่ เป็นสถานการณ์ที่วินวินสำหรับทั้งเกษตรกรและก็นักท่องเที่ยว การประกวดธิดาเจ้าสวนลิ้นจี่ของอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปอีกปีหนึ่ง จิตวิญญาณของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและความภาคภูมิใจของชุมชนยังคงเติบโตในอำเภอแม่จัน จากกิจกรรมนี้ผู้เข้าชมจะได้รับความเข้าใจ ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับบทบาทของการทำสวนลิ้นจี่ ในการสร้างภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมและก็เศรษฐกิจของภูมิภาคนี้ เข้าร่วมกับเฮาในครั้งหน้า เพื่อเปิดเผยเรื่องราวที่น่าดึงดูดมากขึ้นจากทั่วโลก เฉลิมฉลองความกลมกลืนระหว่างธรรมชาติประเพณีและจิตวิญญาณของมนุษยชาติ